สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของการฝึก Hybrid Picking Exercise มาฝากกันนะครับ ก็จะเป็นการใช้ pick ร่วมกับนิ้วกลางนะครับที่มือขวา หรือว่าจะเอาไว้ใช้เป็นการ warm up ก่อนซ้อม หรือว่าก่อนการเล่นกีตาร์ทุกครั้งก็ดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ มาดูกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้สเกลอะไรที่มันที่จะต้องยึดยึดโยงกับสเกลเลยนะครับ ก็เป็นการฝึกเฉยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเลยนะครับ ตัว A ที่สายหกครับ ใช้ pick ดีด เสร็จแล้วไปสายห้าครับ โน้ตตัว D sharp แล้วก็ไปที่สายหกตัว B ครับ แล้วก็นิ้วก้อยที่ตัว F นะครับ สลับกันเป็นฟันปลาอย่างเงี้ยครับ ส่วนมือขวาใช้ pick ดีดก่อนครับ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วกลาง นะครับ แล้วก็ pick แล้วก็นิ้วครับ สลับไปเรื่อยๆ จนถึงสายหนึ่งเลยนะครับ พอได้ละลงไปสายห้ากับสายสี่ ลงไปสายสี่กับสายสาม จนถึงสายหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ขากลับเราก็จะใช้นิ้วกลางก่อนครับ มือขวานะครับ นิ้วกลาง แล้วก็จุดเดิมนะครับ ที่มือซ้ายสายสองใช้ pick ดีด นิ้วกลาง แล้วก็ใช้ pick ดีดครับ เสร็จแล้วขึ้นมาสายสองครับ นิ้ว pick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  นี่ครับ รวมกันช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นการ warm up ที่ดีเหมือนกันนะครับ มือซ้ายได้ฝึกแยกประสาท มือขวาก็ได้ฝึกใช้ไฮบริดนะครับ โอเค ทีนี้พอเราคล่องแล้วนะครับ ข้ามสายได้เลยครับ เป็นสายหก แล้วก็ข้ามไปสายสี่ครับ นี่แค่นี้เลยนะครับ มือขวาเช่นเดิมครับ pick ก่อน แล้วก็นิ้วนะครับ แล้วก็สลับเป็นฟันปลาไปเรื่อยๆ ลงไปสายห้าครับ กับสายสาม สี่กับสอง สามกับหนึ่ง แล้วก็หนึ่งกับสาม ใช้นิ้วกลางที่มือขวาก่อนครับ แล้วก็ pick นิ้ว pick ขึ้นมาใส่สอง รวมกันช้าๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มความเร็วได้ครับ ทีนี้ใครอยากข้ามไปอีกก็ได้นะครับ เป็นการฝึก ดีดข้ามสายด้วยนะครับ เป็นนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางข้ามไปสายที่สามเลยครับ ไกลหน่อยนะครับ อ่าอย่างนี้ก็เป็นการฝึก synchronize ระหว่างมือซ้ายกับมือขวาแล้วก็แยกประสาทด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นการฝึกไฮบริดด้วยนะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เอาไว้ warm up ก็ได้ แล้วก็เอาไว้เป็น exercise สำหรับฝึก hybrid picking เพื่อที่จะพัฒนาสำหรับการเล่นในครั้งต่อๆไปได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการเล่น Hybrid Picking Exercise สวัสดีครับ